คือแหนมสเต็กหมูพอร์คช็อปครับที่ร้านจะให้มาเป็นถุงใหญ่ๆแบบนี้เลย
อา
เป็นหมูพริกไทยดำนะ
อา
อันนี้ที่ผมสั่งมา เอาเข้าหม้ออบลมร้อน
อืม
กินได้เลยครับ
อุ๊ย
อือหือที่รัก
โอ้โฮที่รัก
พริก
อื้อฮือ
กระเทียม
โอ้โฮ
หอมมาก เป็นสเต็กหมูพอร์คช็อปที่นุ่มมาก มีมันแทรกเลยนะครับ
เออฉ่ำๆฮะทำไมหลุดง่ายจัง
อร่อยมาก
<chuckles>
ว้าว รสชาติมันจะเค็มๆ หอมพริกไทย
อา
ความเปรี้ยวเนี่ย ไม่ได้มีเยอะนะฮะ
อืม
โอ้โห
สีคือแบบ
เชี่ย
อืม โอ้โฮตามไปด้วยพริก อื้อฮือ
เค็มๆ มันๆวิอร่อยมาก
โอ้โฮ โอ้โฮ
รสชาติดีเหมือนไปกินในร้านสเต็กเลย
เออแต่น่ากินจริง
จริง อร่อยมาก
ทำง่ายจัดอะ <chuckles> ทำง่ายกินง่าย
มันก็จะมีกลิ่นแบบพริกไทยเนาะพริกไทยดำ
อืม
แล้วก็มีความเกรียมๆจากหม้อร้อนอ่ะ
อาใช่ โอ้ อื้อฮือ โอ้โฮ
อร่อยมาก
อือฮึอื้อฮืออืม
แทะโคตรมัน แทะโคตรเพลินนะครับ
<chuckles> โอ้โฮ
อันนี้อร่อย ชอบ อร่อยมาก ไม่พอ อันนี้พริกก็ อันนี้ใส่มาทำไมไม่รู้
<chuckles> แต่งจาน
ปักตะกร้าไว้ให้นะครับผม ถุงหนึ่งแบบนี้เลย
อืม
เขามี2สูตรนะ พริกไทยดำกับธรรมดานะครับ
อา โอ
ที่ผมจิ้มนี้เป็นพริกไทยดำนะครับ
้
นี่จิ้มบ่ม
เบิ่มจริงโอ้โฮ
จัดไป